ช่วงนี้ใครกำลังปั้นกล้ามอยู่นะครับอย่าเพิ่งเลื่อนหนีไปไหนนะครับผมตอนนี้นะครับดัมเบลนะครับดัมเบลยกน้ำหนักนี่แหละครับจัดโปรโมชั่น flash sale อยู่นะครับรีบๆเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับผมเหลือเวลาเพียงแค่ สอง วันเท่านั้นนะครับราคานี้เนาะครับเนาะเออดัมเบลตัวนี้นะครับมีขนาดความยาว สี่สิบเซนติเมตรนะครับผมหนักข้างละ สิบ กิโลกรัมนะครับผมรวมกันแล้วก็ ยี่สิบ กิโลกรัมนะครับมาพร้อมบาร์เบลด้วยนะครับผมใครนะครับสนใจนะครับรีบจิ้มที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับผมรีบๆเลยครับช่วงนี้ใครกำลังปั้นกล้ามอยู่นะครับอย่าเพิ่งเลื่อนหนีไปไหนนะครับผมตอนนี้นะครับดัมเบลนะครับดัมเบลยกน้ำหนักนี่แหละครับจัดโปรโมชั่น flash sale อยู่นะครับรีบๆเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับผมเหลือเวลาเพียงแค่ สอง วันเท่านั้นนะครับราคานี้เนาะครับเนาะเออดัมเบลตัวนี้นะครับมีขนาดความยาว สี่สิบเซนติเมตรนะครับผมหนักข้างละ สิบ กิโลกรัมนะครับผมรวมกันแล้วก็ ยี่สิบ กิโลกรัมนะครับมาพร้อมบาร์เบลด้วยนะครับผมใครนะครับสนใจนะครับรีบจิ้มที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับผมรีบๆเลยครับช่วงนี้ใครกำลังปั้นกล้ามอยู่นะครับอย่าเพิ่งเลื่อนหนีไปไหนนะครับผมตอนนี้นะครับดัมเบลนะครับดัมเบลยกน้ำหนักนี่แหละครับจัดโปรโมชั่น flash sale อยู่นะครับรีบๆเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับผมเหลือเวลาเพียงแค่ สอง วันเท่านั้นนะครับราคานี้เนาะครับเนาะเออดัมเบลตัวนี้นะครับมีขนาดความยาว สี่สิบเซนติเมตรนะครับผมหนักข้างละ สิบ กิโลกรัมนะครับผมรวมกันแล้วก็ ยี่สิบ กิโลกรัมนะครับมาพร้อมบาร์เบลด้วยนะครับผมใครนะครับสนใจนะครับรีบจิ้มที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับผมรีบๆเลยครับ